คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราได้เดินทางไปงานฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลครั้งที่ สาม จัดขึ้นที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอรีนนะครับ ซึ่งนักเตะที่มาในครั้งนี้ของ เอส ซี จี Muangthong United ของเรานะครับก็มีลีควานชอน อัตนันบาริคัต มาริโอยูรอฟสกี้ เปาโลแลงเกล ดาโนเซียกา โค้ชสลาวิซ่าเยคาโนวิช พิยศนะครับโค้ชพลชมชื่นบอลจักรพันธ์พรใส ตองกวิน ใหม่พานุพงษ์วงศา พี่ดอยทิติโนนศรีชัย มงคลนามนวด ก็ยังมีพี่แป๊ะพิชพงษ์เฉยฉิวมาด้วยนะครับ และนี่ครับคือภาพบรรยากาศที่ผมนำมาฝากสาวกกิเลนพยอง และในส่วนของรางวัลย่อยๆนะครับ สยามโกลเด้นบอลออลสตาร์ไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะผู้รักษาประตูก็เป็นน้องตองกวินธรรมสัจจานันท์ เซนเตอร์นะครับพี่ใหม่พานุพงษ์วงศา กองกลางนะครับพี่บอลจักรพันธ์พรใส และก็มิดฟิลด์นะครับมาริโอยูรอฟสกี้ส่วนกองหน้าก็เป็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา เอส ซี จี Muangthong United ของเรานะได้รางวัล ใหญ่ๆไปทั้งหมดสามรางวัลนะครับก็คือสโมสรยอดเยี่ยม โค้ชยอดเยี่ยมก็คือสลาวิซ่าโยคาโนวิช
ของทีมสโมสรนะครับและโดยเฉพาะยิ่งแฟนบอลกิเลนผยองนะครับ
นักฟุตบอลยอดเยี่ยมก็คือเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา และในส่วนของรางวัล พิเศษนะครับดาวซัลโวไทยลีกนะฮะก็ตกเป็นของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาด้วยเช่นกัน ซึ่งบทสัมภาษณ์ต่างๆก็จะทยอยตามมาให้สาวกกิเลนผยองของเราได้รับทราบในวันถัดไปครับ